เอาละครับพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะครับกับออร์กาโนโกนะฮะธุรกิจขายตรงยักษ์ใหญ่ฮะสัญชาติแคนาดานะครับแล้วก็ สามารถเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยมีมูลค่าเป็นพันล้านบาทเลยทีเดียวนะครับในระยะเวลาแค่ปี กว่าๆเองนะครับท่านผู้ชมฮะ แสดงว่าธุรกิจนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ การที่จะขยายตลาดได้เร็วต้องมีสินค้าที่ดีด้วยนะฮะก็อยากให้คุณศุภชาติ คุยต่อในเรื่องของสินค้าที่มีในประเทศไทยก่อนนะฮะว่าออร์กาโนโกเนี่ยมันมีลูกเล่นเด็ดๆอะไร ถึงทำให้การตลาดเนี่ยได้ขยายเร็วขนาดนี้ในประเทศไทยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ ผลิตภัณฑ์ของออร์แกโนของเราเองมัน9รายการในขณะนี้นะครับทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม เช่นยกตัวอย่างนี่ก็จะเป็น black นะครับกาแฟดำหรือจะเป็นลาเต้ที่ผสมครีมนะครับ ทั้งหมดเราก็จะมี
อ๋อ ครับ
กาแฟนะครับ5รายการ
ครับ
แล้วจากนั้นเราก็จะมีฮอตช็อกโกแลต
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีชาเขียว
ครับ
แล้วก็จะมีชาดำเย็น
ครับ
ทั้งหมด8รายการด้วยกันก็จะมีพิเศษเป็น
ก็
พระเอกตัวหนึ่งเนี่ยครับก็จะเป็น แคปซูลเห็ดหลินจือซึ่งจะเป็นเรื่องของอาหารเสริม
อันนี้เห็ดหลินจือนี่ส่วนผสมเพียวๆเลยฮะเรื่องไงฮะ
อันนี้เป็นนะครับผสมเป็นการที่เราสกัดเอามาจากเห็ดหลินจือ
อ๋อ ครับ
ก็จะมีความพิเศษเพราะว่าที่เราใช้เป็นเห็ดหลินจือแดง
ครับ
ที่ปลูกนะครับในฟาร์มออร์แกนิก
ครับ
แล้วก็ผลิตจากโรงงานออร์แกนิกของเราที่มณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีนซึ่ง
ครับ
นับว่าเป็นแหล่งเพาะปลูกเห็ดหลินจือที่ดีที่สุดของโลกเพราะว่าเห็ดหลินจือเนี่ยจะได้สายพันธุ์พิเศษสายพันธุ์แดงนะครับแล้วก็เราจะดูแล
อืม
เป็นพิเศษเลยในเรื่องของดิน
ครับ ครับ
ที่จะไม่มีปุ๋ยเคมีไม่มียาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นเป็นออร์แกนิก
อ๋อครับ
100%
ครับ
แล้วก็ต้องอยู่ใน
ปลอดสารพิษวันนั้นนะฮะ
ปลอดสารพิษแล้วก็ใน
ครับ
เทือกเขาสูงนะต้องอุณหภูมิความชื้นดินนะครับแล้วก็มี
ต้องพอดีกันเป๊ะเลย
กางมุ้งให้ด้วย
กลางมุ้งด้วยโอ้โห
<laughs> ไม่มีแมลงไม่มี เชื้อโรคแบคทีเรีย
อันนี้ต้องดูแลกันอย่างดีเลยนะ
อย่างดีมากเลยครับ
ดูแลกันอย่างดีเลยฮะ
อย่างดีเป็นออร์แกนิก 100% งั้น
อืม
เห็ดหลินจือนี่
ตัวนี้นี่เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมเอเลนจือหรือว่ามาพร้อมกันเลย
ก็มาสัก มา ช่วงหลัง
อ๋อช่วงหลังๆ
นะครับมาช่วงหลังครั้งแรกเราเปิดด้วย5ตัวนั่นเองปัจจุบันมี9รายการด้วยกันนะครับแต่ทุกผลิตภัณฑ์ของเราเองเนี่ยจะผสมเห็ดหลินจือ
อืม ครับ ครับ
ของเราเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะดื่มกาแฟออร์แกโน่เนี่ยก็ได้เรื่องของรสชาติที่อร่อยแล้วก็เรื่องของสุขภาพไปด้วย
อืม ครับตัวไหนพระเอกฮะปัจจุบัน
ก็น่าจะเรียกว่าทุกตัวมั้งครับ
ทุกตัวนี่ก็คือยอดขายไล่ๆกันเลย
แต่ที่ขายดีมากๆขายดีมากๆนะครับก็จะเป็น
อันไหนฮะไหนอันไหนฮะขอชมหน่อยฮะ
2 รายการ2 รายการ
อันนี้ก็คือ
กาแฟดำแบล็ค
กาแฟดำก็คือ
ท่านที่เป็นคอกาแฟชอบกาแฟรสเข้มข้น ไม่ผสมครีมผสมอะไรทั้งสิ้นนี่ก็ต้องตัวนี้ครับแบล็คถือว่าสุดยอด
อันนี้ต้องแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงนะกับคอแฟแสดงว่าผมเนี่ยต้องกินแบบนี้นะ
แฟนพันธุ์แท้ แต่ถ้าต้องการรส
ผมแฟนพันธุ์รอง
กลมกล่อม
กลมกล่อมนะฮะ
ครับก็จะเป็นลาเต้ก็ขายดีมาก
ก็คือกินกาแฟแล้วได้สุขภาพคู่ไปด้วย
ขายดีมาก คู่กันเลยครับ
คู่กันเลยนะฮะนี่พระเอกนางเอกเลยสอง่ตัวนี้นะ
ซึ งจากที่มีการทำวิจัยเนี่ยครับพบว่าประชากรของโลก
ครับ
80% เนี่ย
อืม
ดื่มกาแฟ
ครับ
คือไหนๆก็ดื่มกาแฟอยู่แล้ว
ครับ
โดยที่ไม่มีออร์แกโนก็ดื่มกาแฟอยู่แล้ว
ก็มาดื่มออร์กาโน่ดื่มแล้วมีรายได้ไปด้วย
ใช่ แต่ถ้าดื่มกาแฟออร์แกโนเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่ดี
ครับ อืม
นะครับแถมมีรายได้ด้วย
ครับ ครับ
ก็เป็นกาแฟที่จ่ายให้คุณอ่ะ
เป็นเรื่องที่น่าปลื้มมากนะครับมีรายได้แบบดื่มกาแฟแล้วมีรายได้หลักล้านหลักแสนกันเยอะมากมายนะในประเทศไทยแล้วก็มีสมาชิกฐานสมาชิกขยายวงกว้างปีกว่านี่หลักแสนกว่าคนเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจขายตรงที่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมีข้อดีอยู่อีกเรื่องออร์กาโนที่เขาคุยกันก็คือเรื่องระบบที่ว่าท่านเกริ่นมาตั้งแต่เบรกแรกตะกี้
ใช่ครับ
แล้วก็มีการพัฒนาระบบในเรื่องของโซเชียลมีเดียเข้ามา สำทับอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมีระบบอะไรนะ call center ที่บอกว่ามันเหมือนจะ
ใช่ครับ
modern กว่าที่ไหนไปอเมริกาก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาไทยอะไรมันโทรศัพท์กันยังไงฮะขออธิบายนิดนึงฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ยินดีครับ
ครับ
คือของเราเองมีระบบง่ายๆ
ครับ
เพราะธุรกิจกาแฟเป็นเรื่องง่าย เราก็ทำให้ง่าย
everything is easy ทุกอย่างง่าย
ใช่ครับ งั้นสโลแกนบริษัทคือ it's easy it's simple it's coffee
ครับ อ๋อครับ
เพราะเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องธรรมดามากเลย เพราะเป็นกาแฟ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะกาแฟใครๆก็ดื่มอยู่แล้ว
ครับ
งั้นเรามีระบบเริ่มต้นก็คือจากที่ให้แต่ละคนเนี่ยแจกตัวอย่างกาแฟ
ครับ
จากนั้นก็
อืม
สอน ถ้ามีคนที่สนใจเราก็จะเชิญเข้ามาเรียกว่าเป็นปาร์ตี้กาแฟ
ปาร์ตี้กาแฟมันไม่ใช่ปาร์ตี้อย่างที่เราว่านะฮะ
ครับ ใช่ครับ สมัยก่อนเราก็มีเรื่องของ home party ใช่ไหมครับ
ครับ
เชิญมานู่นนี่นั่น แต่เราก็เชิญมาดื่มกาแฟ เพราะเราอยู่ในธุรกิจกาแฟใช่ไหมครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ ต้องมีบางคนในกลุ่มที่มาเนี่ย
ครับ
เป็นคอกาแฟ
อืม
ชอบดื่มแล้วเฮ้ยถูกปาก
รสชาติใช้ได้เลย
ก็จะเป็นผู้บริโภค
ครับ
ในกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยบางคนเห็นโอกาสทางธุรกิจ
ครับ
ก็จะสมัครเป็นผู้จำหน่าย
อืม
ก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มครับ กลุ่มหนึ่งก็คือเป็นผู้บริโภค
ครับ
กลุ่มที่2ก็จะเป็นเรื่องของผู้ที่ทำธุรกิจ เรียกว่าเป็น
อืม
business builder
ครับ
นะครับ เราก็จะพาคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการในการประชุมและเรียกว่าเป็น
ครับ
CBM หรือ Coffee Business Meeting คือเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจ
อื ม
เพื่อจะให้เขาเห็นความสวยงาม
ถือว่าธุรกิจออร์กาโน่นี่มีพื้นฐานของการขยายฐานตลาดมาจากธรรมชาตินะฮะเริ่มต้นจากผู้บริโภคก่อน
ของธุรกิจกอร์แกโน แน่นอนเลยครับ
ผู้บริโภคที่สนใจก็กลับกลายมาเป็นผู้ขาย และในขณะเดียวกันทั้งผู้ขายขายแล้วก็ทานไปได้
ใช่ครับ
ทานซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเพราะชอบในรสชาติแล้วก็มีให้เลือก
ใช่ครับ
หลายแบบในรสชาติที่ชอบหลังจากนั้นก็เข้ามาสู่ระบบของบริษัทระบบ training ที่ให้เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
leader หรือให้เป็นนักธุรกิจที่มีความเป็นมืออาชีพและประสบความสำเร็จเร็ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เรา มองเอาจากเรื่องของวิถีชีวิตของผู้คนนะครับเพราะคน
ครับ ครับ
80% ที่เรียนให้ทราบเนี่ยดื่มกาแฟอยู่แล้ว
ครับ อ๋
เราจะทำไงให้คนที่ดื่มกาแฟเหล่านี้เห็นโอกาส
อ
แล้วเขาเข้าสู่ธุรกิจ
ครับ
เพราะว่าไหนๆคุณก็ดื่มกาแฟคุณต้องจ่ายเงิน แต่จะดีกว่าไหม ถ้ามีบริษัทหนึ่งเนี่ยที่ คุณดื่มกาแฟแล้วได้เงิน
ผมก็นั่งฟังก็จะดีกว่าครับเพราะผมก็ดื่มกาแฟทุกวันนะฮะ
ใช่ไหมครับ
ได้ฮะ
ซึ่งไงก็ดื่มอยู่แล้วไง
ครับ
ดังนั้นจากนั้นเข้ามาร่วมประชุมกับทางบริษัทถ้าเห็นโอกาสความสวยงามในธุรกิจนี้ก็จะได้เข้ามาเป็นผู้จำหน่ายบริษัทก็จะมี
ครับ อืม อืม
ระบบง่ายๆและเรียกว่า4ขั้นตอนในการที่จะช่วยพาให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ง่ายๆใช่ครับ System 4ขั้นตอน
System นะฮะ สี่ขั้นตอน ก็เหมือนเข้าป .1 ป .2 ป .3 ป .4 หรือว่าเข้าโรงเรียนที่เป็นสูตรลับเฉพาะออร์กาโนโก
ใช่ครับ
เข้ามาแล้วถ้าใครเข้าครบสี่ขั้นตอนเนี่ย การันตีไหมฮะว่า success แน่นอน
ถ้าปฏิบัติตามทุกขั้นตอนที่บริษัทแนะนำ
ครับ ครับ
สำเร็จทุกคน
อ
ชัวร์แน่นอนคืรับ
ม
แล้วจะสำเร็จยังไง สำเร็จวิธีไหนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
ครับ อืม
แนะนำให้นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จของออร์แกโนมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ อ๋อได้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 
ดีไหมครับได้ไหมคุณธันวาพอมีเวลาไหมครับ
เดี๋ยวเจอกันอีกเทปหนึ่ง
นะครับ
นะฮะ
ซึ่งจะเป็น เรื่องจริง ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่เพียงแต่ว่าผมบอกว่าอ๋อทำอย่างนี้สิแล้วก็จะสำเร็จแต่เรามีตัวอย่างความสำเร็จของจริงของจริงที่ทำแล้วสำเร็จได้จริง
แต่มีต้นแบบ ครับ
มาพบกับทุกท่าน
ส่วนรายได้จะมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวก็รู้กัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวก็รู้กันนะฮะ ตะกี้ค้างเรื่อง call center อยู่ฮะ
อันนี้น่าสนใจมากเลยค
เป็นระบบยังไงฮะ
ือ ทางประเทศไทยที่เรียนว่าเราประสบความสำเร็จมากๆเลยทางแคนาดาก็เลยให้ความไว้วางใจ
ครับ
ที่จะให้ไทยเป็นศูนย์กลาง
เป็นอัพมันนะฮะ
ในเป็นฮับในการบริหารจัดการโดยการขยายประเทศเพื่อนบ้านไปอีก3 ประเทศได้แก่เมียนมา
ครับ ครับ
ลาวและกัมพูชาและให้ไทยเป็นศูนย์บัญชาการดูแลประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้นะครับ
อืมครับ
ผมตอนนี้ดูแล4ประเทศด้วยกัน
ครับ
จากนั้นเนี่ยไม่เพียงเท่านั้นทางแคนาดาเนี่ยยังให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ที่เป็นศูนย์ของ call center ในภูมิภาคอีกด้วย ปัจจุบันเรามีศูนย์ call center ที่
คำว่าภูมิภาคคือภูมิภาคเอเชียหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออะไร
ตอนนี้เป็นใน Southeast Asia ก่อนนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งหลักๆตอนนี้เรามีอยู่5แห่งเท่านั้นเอง
ครับ
แห่งแรกก็คือแน่นอนที่สุดคือที่แคนาดา เรามีศูนย์ call center ที่ดูแลตลาดของทวีปอเมริกาเหนือ
อ๋อแต่ละที่ก็ดูแลแต่ละทวีปของ call center
ครับ
อืมไทยนี่สี่ประเทศ
สี่ประเทศแล้วเดี๋ยวเราจะขยายไปประเทศอื่นอีกด้วย จากนั้น
อันนี้ก็เป็นฝีมือของผู้บริหารไทยด้วยใช่ไหม
ก็อาจจะมีส่วนนิดนึง
อาจารย์
<laughs> นะครับ
นะครับ
แล้วจากนั้น call center hub ที่2เนี่ยอยู่ที่เม็กซิโกดูแลทวีปอเมริกาใต้
ครับ ครับ
อันที่3อยู่ที่ อังกฤษกรุงลอนดอน
อืม ครับ
ดูแลในทวีปยุโรปคิดดูสิครับเห็นไหม
ครับ
แล้วอีกแห่งหนึ่งก็คือที่ฟิลิปปินส์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการ
อืม
backup ในการรองรับ
อืม
แล้วดูในประเทศอื่นที่ยังไม่มี
ครับ
ศูนย์ไหนดูแลอยู่
ครับ
แล้วก็ที่5เนี่ยคือที่ประเทศไทย
ครับ
คิดดูสิครับอยู่ที่กรุงเทพของเรา เป็นระบบเดียวกับที่ทางแคนาดาเขาใช้นะ มันลงที่ประเทศไทยเลย
ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเปิดมาปีกว่าแล้วก็ได้เป็น up ได้ทั้ง ความไว้วางใจจาก holding company หรือว่าผู้บริหารบริษัทแม่เนี่ยให้ประเทศไทยดูแลได้เยอะขนาดนี้ปีกว่าแสดงว่าต้องยกนิ้วให้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ ซึ่งระบบ call center ผมอนุญาตนิดนึงก็คือว่าเป็นระบบที่ จะสามารถทำธุรกรรม
ครับ
ผ่านเจ้าหน้าที่ call center ของเราได้เลย
อืม
สามารถทำทั้งเรื่องของ inbound กับ outbound
ครับ
โทรเข้ามาสอบถามข้อมูล โทรเข้ามาสมัคร
ครับ
โทรเข้ามาเพื่อจะ ชำระเงิน โทรเข้ามาเพื่อจะ
หมายความว่า ครบวงจร
ดูแลสายงาน
สอบถามเรื่องสินค้าก็ได้
ได้ครับ
สายงานมีปัญหาก็
ได้
จัดการได้หมดเลย
จะสมัครวางองค์กรไว้จุดไหนใต้ล่างโครงสร้างยังไง
ครับ ครับ
เรามีเจ้าที่เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำหมดเลย
ให้คำแนะนำหมดเลย แต่ละ แต่ละรูปแบบแต่ละรูปแบบก็มีคนเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ใช่ครับ
คอยรับสายรับสาย
โทรมาที่เบอร์นะครับ 1800 011 101 1800 011 101 จะมีเจ้าที่บริการ
อ่า ครับ ลองโทรกันดูนะฮะ ลองโทรกันดูนะฮะเพราะว่าเบอร์อย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อย
ครับ
ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะฮะ
ที่เบอร์ที่ 1800 เพราะว่ามันเป็นเบอร์โทรฟรี
อ่าครับ
ถ้าทุกท่านเนี่ยนะครับจะทราบดีถ้าไปอเมริกาแล้ว 1800 เนี่ยโทรฟรีเลยทั่วโลก
ครับครับ
นะครับโทรมา
อืม
1800 ท่านไม่ต้องเสีย เงินค่าโทรเลย
อืมอ๋ออ๋อ
นะบริษัทดูแลรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนั้น
ครับเอาละฮะก่อนเวลาจะหมดเนี่ยได้ข่าวว่าไทยเนี่ยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพอะไรฮะ
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นงานใหญ่เบอเริ่มระดับเอเชียนะฮะ
ก็ นะครับด้วยผลงานที่ผ่านมาทางสำนักงานใหญ่ที่แคนาดาเนี่ยก็
ครับ ครับ
ประทับใจ ตัดสินใจให้ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพจัดงานเอเชียคอนเวนชั่นนะครับอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยในปลายปีนี้
อืม อืม ครับ ครับ
ซึ่ง คิดดูสิครับว่าปีแล้วเราก็เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ปีนี้ครั้งที่2เราก็เป็นเจ้าภาพอีกนะครับจากทั้งหมดตอนนี้มี
ครับ
11 ประเทศในเอเชีย แต่ประเทศไทยได้รับเกียรตินี้ถึง2ครั้งก็ไม่ธรรมดาแน่นอน
งานนี้เนี่ย ประเทศไหนบ้างฮะที่มาเข้าร่วม
ก็ในประเทศต่างๆของเอเชีย 11 ประเทศมาครบแน่นอน
เอเชีย 11 ประเทศก็จะมาที่ไทย
มาแน่นอนแล้วก็จากนั้น
ก็นำรายได้เข้าสู่เมืองไทยด้วย
ใช่ครับแล้วมีประเทศต่างๆในยุโรปในอเมริกา
ครับ
ก็จะเข้ามาด้วย
ครับอืม
แล้วใน งาน convention ใหญ่อย่างนี้นะครับในปีที่แล้วเราได้ รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐชื่อว่าหน่วยงาน TCEB
ครับ
เป็นสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมนานาชาติสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี
โอ้เยี่ยมเลยฮะ
ได้เข้ามา ให้การสนับสนุน
ครับ
ทั้งเรื่องของการที่จะดูแลเรื่อง แขก ที่เดินทางมาจากต่างประเทศตั้งแต่หน้าด่านเลยคือที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ อืม
ดูแลเรื่องของ การตรวจหนังสือเอกสารหนังสือเดินทาง
ครับ
เรื่องของการต้อนรับเรื่องของ
อันนี้ก็เหมือนรัฐมนตรีมาเลยนะต้อนรับ
ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเป็น VIP อะครับ
ครับครับครับไป
แล้วจากนั้นก็มี โบรชัวร์มีของชำร่วยมีสิทธิคูปองต่างๆในการไปช้อปปิ้ง
ครับ
แล้วให้ เงินสนับสนุนบางส่วนด้วยในการจัดงาน
สุด ได้ฮะสุดท้ายท้ายสุดเลยฮะมีอะไรจะฝากถึงออร์กาโนประเทศไทยไหมฮะ
ครับก็ต้องคงฝาก ธุรกิจกาแฟออร์แกโนนะครับไว้ในดวงใจของทุกท่านสำหรับ ผู้ที่เป็นทั้งคอกาแฟคนที่รักดื่มกาแฟนะครับหรือที่ไม่ใช่แต่ก็สามารถเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับออร์แกโนได้นะครับ ก็คงเพียงกล่าวว่าเพราะว่ากาแฟเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนดื่มแล้ว it's easy it's simple it's organo ขอบคุณครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมฮะเสียดายนะฮะเรามีแค่2เบรกจริงๆถ้าคุยกับออร์กาโนดูลักษณะท่าทางน่าจะคุยกันเป็นชั่วโมงนะฮะเพราะว่ามี strategy มีกลยุทธ์มากมายเหลือเกินนะฮะแล้วก็เป็นธุรกิจขายตรงที่น่าจับตานะฮะเข้ามาเพียงปีกว่าแต่สามารถสร้างมูลค่าของการค้าขายหรือว่าสร้างยอดขายได้เป็นหลักพันล้านเลยทีเดียวนะฮะครับก็วันนี้หมดเวลาของรายการตลาดวิเคราะห์แล้วครับผมพันวาชวิตและก็พี่ศุภชาตินะฮะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ